เจ็ดนะครับหมู่เจ็ดหมู่แปดนะครับหมู่เจ็ดหมู่แปดเอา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  เอายกมือครับยกมือยืนหัวคะนอนเลยครับ
ถึงก็เฮดังๆเลยขึ้นหัวคณะก็เฮดังๆเลย
หมู่อะไรครับหมู่อะไรครับ หมู่อะไรครับสองยกมือด้วยนะครับคุณยพลดูด้วยนะครับฝั่งนู้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความสวยงามกันอีก ครับผม
ครับคนที่ยังไม่เสร็จครับขอให้ดำให้ถึงเส้นชัยนะครับเพราะท่านตอนเนี้ย ยังไม่มีคำตัดสินถือว่ายังไม่มียังไม่รู้นะว่าคนไหนแพ้คนไหนชนะนะครับต้องมาดูที่ความสวยงามอีกนะครับ ครับ
อ้าวครับหมู่ห้า การแข่งขันก็จะจบแล้วครับ
ไว้หน่อยเขาออกทีวีค่อยๆก็ได้ เขาถ่ายทำอยู่อ่าค่อยๆค่อยๆ
ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้ว
ห่างห่างในนิดนึง
สิบหมู่นะครับ
เออ
ต่อไปกรรมการก็จะดูแล้วเรื่องความสวยงามนะครับเรื่องความเร็วก็ จับไปแล้วนะครับหมู่
ช้าๆเดี๋ยวเออ
เอ๊ะไม่ทราบหมู่ไหนได้ครับเรื่องความ
เดียวทำนาเป็น เดี๋ยวรางวัลเห็นใจไป
อีกสักครู่ก็คงจะรู้ผลนะครับการแข่งขัน ดำนานะครับ เกณฑ์ก็มีอยู่สองสามอย่างที่รู้ๆกันก็คือความเร็ว ความสวยงามแล้วก็มาก็คือหมู่แปดนะครับ หมู่ห้าก็คือหมู่ห้านะครับ ครับแต่ในการกระทำในครั้งนี้นะก็ทำให้เราเห็นว่าการร่วมแรงร่วมใจนะครับเป็นความสามัคคีของหมู่คณะ นำพาไปถึงซึ่งความสำเร็จนะครับแล้วก็วิธีการดำเนินการของกลุ่มและการดำเนินงานต่างๆของกลุ่ม แข่งขันดำนาอยู่นะทางพิธีกรที่รับรับลงทะเบียนได้ประกาศว่าให้เจ้าของควายได้ไปรายงานตัวนะครับ พิธีการต่อไปก็คือ ท่านนายอำเภอแปลงยาวนะครับท่านสรยุทธ์แก้วกุลปรีชาจะเป็นผู้กล่าวต้อนรับนะครับ หลังจากที่ท่านนายอำเภอได้กล่าวต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านกำนันกิติพงษ์เลิศวิทยาประดิษฐ์ก็จะกล่าวรายงานความเป็นมาของโครงการนะความก้าวหน้า แล้วก็กิจ
สามารถมารับน้ำดื่มณจุดบริการขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองไม้ไผ่ของเราได้นะคะ
ที่มีโครงการพลิกฟื้น ธนาคารควายไถนาตามพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าพออยู่พอกิน ในนามของตำบลหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาว พร้อมที่จะสนับสนุนและให้การดำเนินงานประกวดควาย
ขอรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพลิกฟื้นธนาคารควายไถนา
ใช้ในการไถนาทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็คือว่า เป้าประสงค์ก็คืออยากจะให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้ลดรายจ่ายจากการหวังพึ่งพานะครับเครื่องจักรกลนะครับ ในสภาวะการที่ผ่านมา สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยขึ้นไปถึง สี่สิบ กว่าบาทนะครับ การใช้เครื่องจักรกลการขับขี่ยานพา
ครับอันนี้เป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับคุณสำรวยถิ่นทวีนะครับ ให้กำลังใจกับ พี่น้องเราด้วยนะครับ ครับต่อไปเป็นการอาเสร็จจากตรงนี้นะจะเป็นการมอบรางวัลควายสวยงามนะครับ ที่หนึ่งได้แก่เบอร์ห้านะครับที่สองเบอร์หนึ่งที่สามเบอร์หกนะครับ